สวัสดีครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ของเจวรปัฐนะครับเราเจอกันแบบนี้ในทุกๆวันก็แน่นอนสัปดาห์นี้เนี่ยมันมีฟุตบอลไทยลีกเยอะด้วยนะครับและฟอร์มของบรรดาทีมใหญ่เนี่ยก็นัดกันสะดุดเป็นแถวเลยเริ่มต้นที่สุโขทัยครับอันดับ8ที่ออกสตาร์ทในเลก2ได้ดีนะครับเก็บ4แต้มพบกับการท่าเรืออันดับ3ที่แพ้ในลีกมา2เกมติดแล้วก็เพิ่งจะแยกทางกับโค้ชอ้นรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคในนัดนี้ก็กลับมาใช้งานโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์โดยผู้เล่นทั้ง2ทีมโค้ชโดนัทอัครพรชลิตาพรก็จัดเต็มเลยนะครับตัวรุกอย่างจอห์นบาโจมาเทอุสฟอร์นาซารีและก็ศิโรจน์ฉัตรทองขณะที่โค้ชโชคก็ใส่ชื่อของพาเนลเอมลาป้ากองหน้าคนใหม่เป็นตัวสำรองไปก่อนแต่สตาร์ทอานนท์อมรเลิศศักดิ์ปีตัวใหม่ที่ยืมตัวมาจากแบงคอกเป็น11ตัวแรกทันทีพร้อมด้วยบดินทร์ผาลาส่วนหน้าเป้าก็เป็นลอสนาดูบูย่าเหมือนเดิมและสุดท้ายก็เป็นเจ้าถิ่นค้างคาวไฟที่เฉือนเอาชนะไป 3-2 นะครับโดยนำก่อนตลอดทั้งเกมเริ่มจากลูกตัดเข้าในแล้วปั่นไซด์โค้งของเลอสันเทียมราชตามด้วยการตวัดยิงของมาติอุสฟอร์นาซารีและก็ลูกโหม่งของจอห์นบาโจขณะที่สิงห์เจ้าท่าเนี่ยได้2ลูกจากโนบุรุชิมุระซึ่งทำให้3แต้มในเกมนี้ของสุโขทัยเนี่ยพวกเขาทำสถิติชนะในบ้าน6นัดติดต่อกันแล้วครับซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของสโมสรส่วนการท่าเรือก็เละไม่เป็นท่าครับนี่เป็นการแพ้3เกมติดต่อกันในรอบ3ปีเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมมองเห็นจากเกมนี้นะครับสุโขทัยเนี่ยถ้าเทียบนักเตะแบบปอนต่อปอนลองไปไล่ดูก็ได้นะครับ11ตัวจริงเนี่ยไม่มีใครเหนือกว่าผู้เล่นของท่าเรือเลยทั้งประสบการณ์แล้วก็ดีกรีในอดีตแต่พวกเขาเล่นด้วยความเข้าใจใน character ของตัวเองที่ต้องแสดงความเป็นเลือดนักสู้เวลาเล่นในบ้านแต่ไม่ใช่สู้แบบมุทะลุนะครับพวกเขามีวิธีการที่ค่อนข้างจะแยบยลในจังหวะสวนกลับคือจริงๆแล้วสิ่งที่สุโขทัยเป็นเนี่ยมันไม่ได้ต่างจากกุนซือในยุคก่อนๆเลยนะครับด้วยความที่พวกเขาเนี่ยไม่ใช่ทีมใหญ่การเล่นเพื่อครอบครองบอลและก็หาจังหวะในการเจาะเข้าทำใส่คู่ต่อสู้มันคงไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาทำและประสบความสำเร็จดังนั้นพอรู้ตัวตนของตัวเองการเสริมผู้เล่นมาเนี่ยจะต้องตอบโจทย์เรื่องของการโต้กลับเร็วซึ่งมี2สถานการณ์คือเล่นร่วมได้ดีหรือถ้าเกิดว่าเล่นร่วมไม่ดีก็ต้องเลี้ยงกินตัว1ต่อ1หรือพาฟุตบอลไปข้างหน้าได้เร็วแล้วจิ๊กซอว์ที่มาแต่ละตัวในฤดูกาลนี้มันประกอบร่างกันได้เป๊ะตามที่ผมพูดเลยไม่ว่าจะเป็นกองหลังกองกลางกองหน้าแล้วสถิติตัวเลขมันก็ฟ้องนะครับว่าการท่าเรือครองบอลเยอะกว่าก็จริงแต่ฟุตบอลมันก็ถ่ายไปมาซ้ายขวานะครับซึ่งตัวเลขออกมาเกือบ500ครั้งแต่การจ่ายเข้าไปในกรอบเขตโทษมากกว่าสุโขทัยเพียงแค่นิดเดียวนั่นหมายถึงพวกเขาตีโซนรับของเจ้าบ้านไม่แตกแล้วเมื่อเสียบอลกลางทางก็กลายเป็นเกมที่สุโขทัยเตรียมมาอยู่แล้วทำให้โอกาสยิงของเจ้าบ้านชัดเจนนะครับ19ครั้งตรงกรอบไป9ขณะที่ท่าเรือเนี่ยมีโอกาสน้อยกว่านะครับครองแต่บอลแต่เจาะแค่10ครั้งเองและตรงกรอบเพียงแค่6ครั้งเอาจริงๆถ้าเกิดพูดถึงเทพเจ้าของสุโขทัยอย่างจอห์นบาโจถ้านัดเนี้ยคมๆหน่อยนะครับผมว่าสุโขทัยไม่ต้องลุ้นเหนื่อยถึงทดเจ็บเลยเพราะว่าเฉพาะตัวของบาโจเองเนี่ยมีโอกาสยิงถึง9ครั้งซึ่งแฟนบอลท่าเรือคงถามว่าเฮ้ยปล่อยให้นักเตะคนหนึ่งหลุดไปยิงขนาดนี้ได้ยังไงแต่ผมว่าถ้าเกิดว่าใครได้ดูทุกคนก็คงตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าไอ้นัดก่อนๆทีมอื่นก็คิดแบบนี้แต่มันหยุดไม่อยู่จริงๆแล้วยิ่งเป็นการท่าเรือเนี่ยเหมือนบาโจมี2แรงบวกครับที่ต้องการเอาชนะและก็ตอบคำถามกับช่วงเวลาหนึ่งที่เขาได้ย้ายไปเล่นกับสิงห์เจ้าท่า แต่ไม่มีโอกาสได้ลงทะเบียนส่งแข่งขันในไทยลีก1เพราะถูกตัดชื่อในวันสุดท้ายจากผลงานที่ดูแล้วจะเล่นไม่ได้เข้าระบบกับทีมจนถึงขนาดถูกจับไปเล่นกองหน้าแล้วเพื่อนเนี่ยก็เปิดบอลให้นักเตะที่รูปร่างเล็กอย่างบาโจ้เนี่ยได้หม่งในศึก AFC Champions League จนเป็นเรื่องตลกสถานเอเชียแต่ว่าเกมแมตช์เนี้ยครับโอกาส5ครั้งของบาโจ้ที่ยิงตรงกรอบเนี่ยได้มา1ลูกจากการพุ่งหม่งซะงั้นในช่วงท้ายเกมนี่ยังดีนะครับที่หม่งกับผู้เล่นท่าเรือถ้าไปหม่งกับกองหลัง BG ที่สูง2เมตรเมตร90ผมว่าป่านนี้อยู่กันไม่ได้โดนส่งกลับประเทศแน่นอนคราวนี้สิ่งที่ขอชื่นชมค้างคาวไฟเพิ่มเติมเนี่ยที่ผมบอกไว้นะครับว่าทีมเวิร์กเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่การช่วยกันเล่นช่วยกันไล่แต่พวกเขาเนี่ยรู้หน้าที่ของตัวเองไม่พอยังรู้หน้าที่ของเพื่อนด้วยนะครับเพราะเห็นหลายจังหวะเลยว่าเกมรับของเขาก็มีพลาดบ้างแต่ก็มีการช่วยสอดซ้อนไปเก็บงานให้เพื่อนที่พลาดได้ดีอีกจนเกมรุกของการท่าเรือเนี่ยก็ไปไม่เป็นในหลายจังหวะอย่าง2ประตูที่สิงห์เจ้าท่าเสียเนี่ยนะครับภาพของเกมรับเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับสุโขทัยเนี่ยคนละเรื่องเลยไม่ได้มีการยืนซ้อนกันเป็น2 layer นะครับจะเล่นชั้นเดียวและพอเวลาเสียบอลจากตัวแรกปุ๊บเนี่ยหลุดทันทีซึ่งพอเกิดสถานการณ์ดวล1ต่อ1ด้านข้างเนี่ยเป็นสิ่งที่สุโขทัยรออยู่แล้วเพราะเขามีตัวความเร็วทั้งสีโรจน์มีอภิชาติเดนหมานมีจอห์นบาโจที่สามารถโฉบออกไปเล่นซ้ายทีขวาทีได้แล้วท่าเรือเปิดพื้นที่ไม่พอยังให้เวลากับผู้เล่นของสุโขทัยเนี่ยมีเวลาคิดเยอะมากๆอย่างประตูที่เราสันเทียมราชยิงเนี่ยลองไปดูนะครับตอนจับบอลก่อนจะยิงเนี่ยมีเวลาเกือบ3วินาทีซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับกับการที่เกมรับของท่าเรือเนี่ยมัวแต่ยืนนิ่งถอยกรูดกันแล้วก็ไม่มีใครเข้าไปสกัดกั้นเพื่อขวางทางเลยส่วนลูก2เนี่ยยิ่งแล้วใหญ่ครับโนบุรุชิบระมีความขยันกัดไม่ปล่อยแต่การปะทะแบบเสียดสีกับผู้เล่นตัวใหญ่เนี่ยไม่สามารถทำได้ตลอดทุกจังหวะซึ่งลูกนี้การไถของฟอร์นาซารีเนี่ยไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมายนะครับใช้ความแข็งแรงเป็นจุดเริ่มต้นก่อนจากนั้นเนี่ยถึงจะไปลงรายละเอียดในจังหวะการเอี้ยวตัวยิงซึ่งผมก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าจบฤดูกาลนี้เนื้อหอมแน่นอนสำหรับฟอร์นาซารีแล้วก็ไม่รู้ว่าสุโขทัยเนี่ยตอนนี้ต่อสัญญาไปหรือยังระวังให้ดีนะครับสูง2เมตรเนี่ยเดี๋ยวไปเสร็จ BG อีกแล้วข้อดีที่ผมชอบสำหรับฟอร์นาซารีนะครับคือโอเคเล่นทีมใหญ่เนี่ยผมไม่เห็นภาพนะว่าจะประสบความสำเร็จอันนี้พูดตรงๆแต่ถ้าเกิดเล่นทีมเกรดระดับสุโขทัยหรือว่าลงไปทางทีมค่อนล่างของตารางเนี่ยผมว่าข้อดีของนักเตะรายนี้คือไม่มีอีโก้นะครับแล้วสามารถที่จะเปิดใจเล่นกับเพื่อนได้เกมรับก็ช่วยสุดชีวิตเลยเกมรุกเนี่ยหน้าที่ที่รับคือการพักบอลหรือว่าการกระโดดขึ้นโหม่งกดดันเพื่อ challenge บอลลูกกลางอากาศในจังหวะแรกให้กับทีมและดันมีข้อดีเพิ่มเติมเมื่อยิงประตูได้เยอะกลายเป็นว่าจากที่เกมรับของคู่ต่อสู้จะไม่ประกบก็ต้องเลือกไปประกบพอไปประกบปุ๊บเนี่ย1ต่อ1ของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้คล่องนะครับในการพาบอลเลี้ยงแหวกหรือหนีแต่อย่างน้อยเนี่ยเขาก็ทำให้กองหลังพะวงได้ซึ่งทำให้พื้นที่ตรงอื่นเปิดแล้วเพื่อนเนี่ยมีโอกาสได้เล่นเกมรุกแทนส่วนการท่าเรือครับสถานการณ์ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่แล้วนะครับเราคงไม่ต้องไปคุยกันว่าไอ้3เกมที่ไม่ชนะเนี่ยมันมีปัญหาอะไรซ่อนอยู่บ้างเพราะมันถูกเฉลยออกมาหมดแล้วนะครับการแพ้2ทีมในโซนท้ายตารางทั้งเชียงรายและก็ขอนแก่นคำตอบมันก็ชัดเจนว่าสภาพจิตใจของนักเตะแทบไม่ต่างจาก BG ปทุมเลยแต่ในแง่ของความเข้าใจผู้เล่นเนี่ยการต่อบอลเซตบอลเนี่ยดูดีกว่า BG เนื่องจากว่าเขาใช้นักเตะชุดเดิมๆลงแข่งขันการเล่นร่วมกันในจังหวะต่างๆมันยังพอเข้าขารู้ใจบ้างแต่ถ้าเกิดจะให้เร่ง speed บอลมากกว่านี้ เพื่อสู้กับทีมที่เป็นเกรดใกล้เคียงกันหรือทีมที่มีเกมรับที่เหนียวแน่นท่าเรือก็เป็นทีมใหญ่อีกหนึ่งทีมที่ไม่ได้แสดงความหลากหลายในการเจาะเข้าทำที่ทำให้คู่ต่อสู้กดดันเพียงพอคือจ็อบหลักของกองหน้าที่ควรทำประตูได้วันนี้มองแทบไม่เห็นโอกาสเลยนะครับกลายเป็นโนโบรุชิมุระที่วิ่งจากแถว2สอดขึ้นไปเล่นหลังลายแล้วทำประตูในลักษณะคล้ายๆกันทั้ง2ลูกซึ่งแฟนบอลท่าเรือบอกว่าน่าเสียดายที่เขาเล่นแล้วเจ็บบ่อยไปหน่อยคำตอบมันก็ชัดเจนอีกเหมือนกันนะครับว่าที่เขาเจ็บเยอะๆเนี่ยก็เพราะว่า character เขาใส่สุดแบบนี้แหละครับขณะที่คนอื่นเนี่ยลองไปดูในเกมกับสุโขทัยเนี่ย11ตัวในสนามตอนที่ตามหลังสุโขทัยทั้ง2ครั้งเนี่ยบางคนเหมือนแค่เล่นให้มันผ่านๆไปซึ่งผมก็เห็นใจนะครับโปรแกรมมันหนักจริงๆกับการเตะกลางสัปดาห์สุดสัปดาห์เบิ้ลไปเบิ้ลมาแบบนี้แต่ฟุตบอลแมตช์นี้เนี่ยการท่าเรือไม่ได้เป็นรองในเรื่องของวิธีการมากมายนักนะครับแต่ไปแพ้เรื่องของหัวใจในช่วงท้ายเกมมากกว่าซึ่งหลังจากนี้อาจจะรอความหวังจากแพเนลเอ็มลาป้ากองหน้าคนใหม่ที่เสริมเข้ามาแต่ผ่านมาเกือบ3สัปดาห์ตอนนี้เจ้าตัวยังฟิตไม่พอที่จะลงสนามเลยมันก็แปลกๆเหมือนกันนะครับถ้าจะเอาดาวยิงระดับตัวความหวังเพื่อมาเปลี่ยนแปลงให้ทีมดีขึ้นทำไมถึงเซ็นนักเตะที่ร่างกายไม่พร้อมในการใช้งานแบบนี้มาในช่วงหน้าสิ่วหน้าขวานที่ทีมเนี่ยผลงานยังไม่ดีและต้องการคนยิงประตูเพื่อสร้างความมั่นใจซึ่งในแง่ของการตัดสินใจการวางแผนการจัดการฟุตบอลในภาคสนามของสิงห์เจ้าท่าก็พังพินาศไม่เป็นท่าเหมือนเดิมแล้วเป็นแบบนี้มาตลอดในหลายฤดูกาลนะครับเหมือนหลอกให้แฟนบอลเนี่ยหลงดีใจต้นซีซั่นเนี่ยสิงห์เจ้าท่าจะฟอร์มแรงมากๆเลยถ้าเตะไม่เกิน10เกมเนี่ยการท่าเรือเป็นแชมป์ไทยลีกไม่รู้กี่สมัยแล้วครับแต่พอผ่านช่วงเวลาที่แย่มีนักเตะเจ็บหรือว่าสะดุดปุ๊บเนี่ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ซ้ำๆเดิมๆผมก็ไม่เข้าใจจริงๆขณะที่หนึ่งทีมอย่างแบงค็อกยูไนเต็ดรองจ่าฝูงนะครับที่ชนะรวดเลยในเลก2รวมถึงการชนะบุรีรัมย์ก็จุดความหวังในการแย่งแชมป์ลีกนัดนี้ถ้าเกิดอยากไปต่อต้องไม่พลาดในการรับมือกับนครปฐมทีมรองอันดับสุดท้ายที่มี4แต้มในช่วงเลก2ผลงานก็ถือว่ายอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับในการลุ้นหนีตายโค้ชแบนทศตศรีปานเนี่ยไม่มีเอเวอร์ตันแล้วก็ใช้สุพันธ์ทองสงจับคู่กับมาเนลทอมเบียส่วนแดนน่าก็นำโดยอากาซินีดาวซันโบของทีมมีมามูดและก็รุ่งรัตน์ขนาบด้านข้างทั้ง2ฝั่งส่วนโค้ชธงชัยสุโกกีนะครับยังใช้งานธีรพัฒน์เลาหบุตรที่ยืมตัวมาจากเมืองทองไม่ได้เพราะว่านักเตะเนี่ยมีโทษแบนติดตัวมาแต่แดนหน้าก็มีข่าวดีนะครับวาโดซัวเรสนพเก้าประจวบกลางรวมถึงเลสลี่พร้อมการกลับมาของทาคุอิโตะที่มีชื่อเป็นตัวสำรองซึ่งท้ายที่สุดก็เป็นแบงคอกที่เจอปัญหาเดิมๆของตัวเองคือแพ้ภัยแบบนี้มาตลอดนะครับในหลายฤดูกาลที่ลุ้นแชมป์กับทางบุรีรัมย์เพราะว่าพลาดท่าเสมอให้กับนครปฐมไป 1-1 โดยแข้งเทพเนี่ยนำก่อนจากพีรพัฒน์โนชยาตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกนะครับก่อนที่เสือป่าราชาจะตีเสมอจากเจนรงค์ภูผาในช่วงครึ่งหลังกลายเป็นว่านี่คือของแสลงสำหรับแข้งเทพอย่างแท้จริงนะครับเพราะการเจอกับนครปฐมเนี่ยในบ้านยังไม่เคยชนะเลยครับปีก่อนเนี่ยนครปฐมเขาบุกมาเสมอได้และทำให้เกมเยือน ของเสือป่าราชาดูดีขึ้นมาแล้วก็ต่อความหวังในการอยู่รอดแม้ว่าระยะห่างตอนนี้ทีมที่อยู่ข้างบนพวกเขาเนี่ยก็โกย3คะแนนกันได้หมดแต่การได้แต้มจากทีมรองจ่าฝูงผมว่าเพิ่มความมั่นใจแน่นอนนะครับในการเล่นเกมเยือนหลังจากนี้ก่อนจะกลับไปโฟกัสงานในบ้านของตัวเองที่ต้องเก็บแต้มเป็นกอบเป็นกำสถิตินัดนี้มันบ่งบอกครับว่าแบงคอกเนี่ยย่ามใจหรือว่าอาจจะประมาทเลินเล่อแล้วก็การยืนตำแหน่งที่เรียกว่า reaction หรือปฏิกิริยาในเกมรับเนี่ยไปสร้างความมั่นใจในการเก็บตกจังหวะ2ให้กับนครปฐมตลอดเลยคือมันมีสัญญาณเตือนก่อนที่จะโดนตีเสมออยู่แล้วนะครับกับลูกลักษณะแบบนี้แต่มันยังมีตัวซ้อนช่วยสกัดเอาไว้ได้แต่ไอ้ลูกที่โดนยิงเนี่ยเกมรับของ BU ลองไปดูได้เลยนะครับเยอะกว่าผู้เล่นเกมรุกของนครปฐมแบบที่เอาชนะได้เลยนะครับผมว่าจังหวะ 50-50 ในการ challenge แย่งบอลเนี่ย BU ก็ยังเหนือกว่าแล้วมันเป็นลูกที่ไม่คาดคิดครับจากการลุยวนไปวนมาของทางทาคุอิโตะแล้วก็หาจังหวะจนได้ครับฟุตบอลมันก็ไหลมาแล้วก็ตบย้อนกลับมาเป็นลูก cutback ที่เกมรับของ BU อ่ะเทไปในกรอบ6หลากันหมดแล้วแล้วไอ้ตรงจุด12หลาที่เป็นจุดโทษเนี่ยยาวไปถึงหน้าหัวกะโหลกในกรอบ18หลาเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นนะครับประมาณ6หลา7หลาเนี่ยไม่มีผู้เล่นของ BU อยู่เลยมันมีเวลามากพอแหละครับที่จะทำให้นครปฐมเนี่ยเก็บตกในจังหวะ2ได้แล้วจริงๆไอ้การยิงสวนจังหวะแรกเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับแต่มันดันไปชนเสาพอชนเสาแล้วบอลมันเด้งมาเข้าทางมันก็เป็นจังหวะที่เสียประตูแบบไม่คาดคิดซึ่งลูกแบบนี้ BU โดนบ่อยมากๆแล้วพอโดนแบบนี้ก็กลายเป็นกำลังใจมันก็ถอดเหมือนกันอย่างครึ่งแรกเนี่ยชัดเจนนะครับว่าครองบอลเยอะกว่าแต่โอกาสเจาะเข้าทำผมว่าน้อยไปนะ7ครั้งยังดีนะครับที่ตรงกรอบครั้งเดียวเราได้ประตูเพราะว่าเกมรับของนครปฐมเนี่ยก็พลาดให้กับพีรพัฒน์เหมือนกันแต่สุดท้ายครึ่งหลังเนี่ยการยกระดับเกมของนครปฐมมาดีเลยนะครับคือพวกเขาชัดเจนอยู่แล้วว่าครึ่งหลังเนี่ยเขาแลกแล้วก็สู้แน่นอนถ้าเกมมันไม่ขาดไม่ได้โดนเม็ด2เม็ด3เนี่ยเขาพร้อมจะกลับมาได้ตลอดเวลาแล้วมันก็ยื้อไปจนเลยช่วง1ชั่วโมงของเกมมันก็ชัดแล้วนะครับว่าพอจะเข้าสู่ช่วง25นาทีสุดท้ายหรือว่าช่วง15นาทีสุดท้ายเนี่ยเกมมันก็ลูกผีลูกคนคือ BU เนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับว่าเดี๋ยวทาคุอิโตะต้องลงแน่ดังนั้นก่อนทาคุจะลงเนี่ยถ้าคุณมีเม็ด2เนี่ยการลงไปของทาคุอิโตะเนี่ยมันจะลดความปั่นป่วนลงได้เยอะมากถึงแม้จะพลาดโดนตีไข่แตกแต่ก็ยังมีช่วงเวลาให้แบงคอกได้หายใจหายคอแต่พอมันยิงลูก2ไม่ได้เนี่ยทาคุอิโตะลงไปเนี่ยกลายเป็นผู้เล่น mindset ไประแวดระวังกับการที่จะเน้นเกมรับตัดบอลแล้วเล่น transition คือจะเปลี่ยนเป็นรุกเพื่อไปโต้ใส่นครปฐมถามว่าไอเดียเนี่ยมันได้ไหมมันได้นะครับแต่ปัญหาคือว่าทาคุอิโตะก็เสียบอลยากด้วยมันก็ทำให้ความต่อเนื่องของนครปฐมมีมากขึ้นเรื่อยๆมีมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งพอพลาดไปแล้วจะกลับมาเร่งเนี่ยมันเร่งไม่ขึ้นนะครับเพราะอาการอ่อนล้าผมว่าทุกทีมเป็นหมดเลย3นัดใน1สัปดาห์มันฮารุโหดมากนะครับกับโปรแกรมการแข่งขันที่ไทยลีกวางไว้และสิ่งที่ BU อุตส่าห์พักมาเต็มๆแล้วก็ดีในเกมกับบุรีรัมย์กลายเป็นว่าพอต้องเล่นเกมติดๆเนี่ยผู้เล่นหลายคนที่อายุเข้าหลัก30กว่าการฟื้นตัวก็ไม่ได้ดีเหมือนก่อนซึ่งน่าต้องมองถึงการถ่ายเลือดในซีซั่นหน้าไม่ว่าผลงานในฤดูกาลนี้จะเป็นยังไงจะไม่ได้แชมป์ลีกแต่มีแชมป์บอลถ้วยติดไม้ติดมือ หรืออาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ถึงเวลาที่ BU เนี่ยต้องฟิตเครื่องใหม่สักทีครับเพราะท้ายเกมเนี่ยเกือบจะโดนลูกยิงทดเจ็บของทางเลสลี่ด้วยนะครับแต่ยังเคราะห์ดีที่บอลมันชนคานไม่งั้นเนี่ยเสียสถิติไร้พ่ายในบ้านที่ไม่แพ้ใครมาเกือบปีเลยผมว่าจริงโค้ชแบนก็ให้โอกาสกันพอแล้วนะครับมันมี2อย่างครับคือให้โอกาสนักเตะถ้าสโมสรให้โค้ชอยู่ต่อโค้ชต้องกล้าเปลี่ยนนักเตะหรือสโมสรเลือกนักเตะชุดนี้ไว้แล้วเปลี่ยนโค้ชคือมันก็ต้องว่าไปตามผลงานนะครับความผูกพันก็ส่วนหนึ่งแต่คำว่ามืออาชีพเมื่อผลงานมันไม่ได้เป็นไปตามเป้าถึงเวลาก็ต้องแยกย้ายเพื่อให้สโมสรเนี่ยมันเดินหน้าต่อไปได้คราวนี้พอจบเกมแบบนี้ BU ตามหลังบุรีรัมย์เป็น8แต้มถามว่าโอกาสยังมีที่จะแซงได้ไหมมันยังเป็นไปได้นะครับแต่ในแง่ของหัวจิตหัวใจมันไม่ได้ฟูเหมือนตอนที่ชนะบุรีรัมย์แล้วก็ชนะต่อเนื่องได้สถานการณ์เดียวที่จะทำให้แบงคอกกลับมาคึกคืนอีกครั้งหนึ่งคือบุรีรัมย์พลาดและแบงคอกกลับมาเก็บชัยชนะซึ่งผมก็ยังมองไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าจะเกิดขึ้นในเกมไหนสำหรับปราสาทสายฟ้าในช่วงเวลานี้ส่วนท่าเรือนะครับแต้มหยุดนิ่งที่29คะแนนสุโขทัยฟอร์มแรงนะครับจี้มา28แต้มก็อยู่ใน top 4เลยแล้วมีโอกาสจะขึ้นที่3ด้วยเพราะว่าตามหลังอยู่แค่แต้มเดียวเช่นเดียวกับราชบุรีแต่ประตูได้เสียของสุโขทัยดีกว่าส่วนเมืองทองกับ BG ตกไปอยู่ที่6และก็ที่7ตามลำดับหลังแพ้ในเกมล่าสุดเช่นเดียวกับประจวบนะครับที่รูดลงมาอยู่อันดับ8ส่วนโซนหนีตายนครปฐมตอนนี้ก็ตามหลังพื้นที่ปลอดภัยอยู่6คะแนนจากการเสมอในแมตช์นี้นัดที่19นะครับจะกลับมาเตะวันศุกร์นี้เลยครับเริ่มจากท่าเรือเล่นในบ้านเจอกับราชบุรีวันเสาร์มี3คู่นะครับลำพูนเจอแบงคอกนครราชสีมาเจอระยองเมืองทองเจอหนองบัวส่วนวันอาทิตย์มี4คู่นะครับประจวบเจอเชียงรายอุทัยธานีเจอกับสุโขทัยและ BG เจอกับขอนแก่นรวมถึงนครปฐมเปิดบ้านรับศึกหนักเจอกับบุรีรัมย์จากนั้นมาดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยมาซาฮาดะอิชิก็ไปพูดคุยกันที่สมาคมแล้วก็ไทยลีกเพื่อเตรียมแผนในโปรแกรมช่วงเดือนมีนาคมนะครับยืนยันแล้วว่าจะมีการอุ่นเครื่องอย่างที่เราทราบกันคือเจอกับอัฟกานิสถานแล้วก็ลงเล่นเจอศรีลังกาต่อเลยในเอเชียนคัพรอบคัดเลือก21แล้วก็25มีนาคมนะครับแข่งที่ราชมังคลากีฬาสถานถ่ายทอดไทยรัฐทีวีทั้ง2นัดเหมือนเคยคราวนี้สิ่งที่ผมได้ยินมาเนี่ยนะครับการจัดตารางโปรแกรมเนี่ยเขาเริ่มมีการวางกันเป็นตุ๊กตาไปแล้วนะครับซึ่งคาดการณ์จากปฏิทินการแข่งขันเนี่ยแมตช์แรกนะครับที่เตะศุกร์21มีนาคมเนี่ยน่าจะมีการเรียกรวมตัวคือ16มีนาคมหลังจากจบเกมนัดที่26ของไทยลีกซึ่งตอนนี้อิชิก็ไล่สเกลฟอร์นักเตะ list รายชื่อแล้วนะครับตามล่าตัวที่ต้องการซึ่งปัญหามันจะไม่เยอะแล้วเพราะว่าเล่นในบ้านทั้ง2เกมด้วยยังไงสโมสรก็ต้องปล่อยมาช่วยยกเว้นพวกตัวต่างประเทศที่อาจจะต้องเดินทางมาแล้วโค้ชจะประเมินอีกทีนึงว่าถึงเวลาต้องเรียกมาไหมในการเล่น2เกมนี้ทางผู้เล่นจากเจลีกแล้วก็ลีกต่างประเทศที่มีนิโคลัสมิเคลสันอยู่ที่เดนมาร์กส่วนการสรุปรายชื่อเนี่ยนะครับเดี๋ยวต้นเดือนมีนาคมจะมีการส่งหนังสือให้กับสโมสรรับทราบว่าผู้เล่นของตัวเองมีใครอยู่ในข่ายบ้างและก็ทำหนังสือตอบรับนะครับว่าสามารถปล่อยใครได้บ้างซึ่งจริงๆก็ย้ำอีกครั้งนึงว่ามันเป็นไฟบังคับนะครับของ FIFA Day แต่บ้านเราเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ก็ต้องไปรอดูว่าถึงตอนนั้นเนี่ยแต่ละทีมที่ยังมีโปรแกรมอีกเยอะเลยทั้งบอลลีกแล้วก็บอลถ้วยจะให้ความร่วมมือกันแบบเต็มพิกัดขนาดไหนเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ มีแมตช์เตะเกือบ 8 นัดเลยนะครับซึ่งจุดน่าสนใจก็คือแผนการเรียกตัวผมมองว่าโค้ชมาซาเองเนี่ยก็ได้บทเรียนจากในอาเซียนคัพมาพอสมควรกับผู้เล่นหลายตำแหน่งที่มีการคาดการณ์ว่าจะเป็นอนาคตของทีมชาติบางคนอายุน้อยยังเล่นฟุตบอลได้อีกนานก็ถูกมองว่าจะเอามาสร้างแต่ท้ายที่สุดแล้วคำว่าทีมชาติเนี่ยนักเตะที่จะเอามาพัฒนาเทคนิคส่วนตัวต้องดีอยู่แล้วนะครับไม่ใช่มาสอนแปบอลหรือว่าต้องมานั่งสอนจังหวะในการรับส่งบอลที่เคลื่อนที่อันนี้ผมว่ามันไม่ใช่ผู้เล่นที่มีคลาสและซึ่งทีมชาติมันต้องเป็นผู้เล่นประเภทที่มาแล้วสามารถฉีกซองกินได้เลยความฟิตกับเทคนิคส่วนตัวเนี่ยไม่ต้องคุยกันแล้วครับซ้อมวันแรกเนี่ยสามารถที่จะใส่เรื่องของวิธีการที่เข้มข้นได้เลยซึ่งในอาเซียนคัพเนี่ยอิชิไม่เจอสถานการณ์แบบนี้มีแต่การแก้ไขจากผู้เล่นที่ตัวเองดึงเข้ามาและพอต้องเจอเกมเข้มข้นเกมที่กดดันในรอบสำคัญสำคัญก็กลายเป็นว่าไม่กล้าใช้จนทำให้ผู้เล่นที่เหลือเนี่ยถูกใช้งานอย่างหนักจนเกิดอาการบาดเจ็บแล้วก็ร่างกายกรอบไม่สามารถเล่นฟุตบอลตามคอนเซ็ปต์ที่อิชิต้องการได้และก็แน่นอนว่าในมุมมองผมจากชุดอาเซียนคัพเนี่ยน่าจะติดทีมมาไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำนะครับอาจจะต้องมาเริ่มสร้างกันใหม่ในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกตรงนี้เลยและก็น่าจะมีตัวเก่าเนี่ยกลับมานะครับเพื่อมาสร้างคอนเซปต์ตามที่โค้ชต้องการให้เด็กๆได้เรียนรู้คือตำแหน่งไหนที่เรียกมาแล้วรู้สึกว่าสอบไม่ผ่านในอาเซียนคัพเนี่ยก็คือเอาตัวเก่าเข้ามาผสมเพราะว่าเวลาในแคมป์ทีมชาติหลังจากเนี้ยที่แข่งในเอเชียนคัพเนี่ยมันจะมี 7-10 วันตามกรอบเวลาของฟีฟ่าซึ่งการแข่งขันมันก็ต้องเล่นเย่าเยือนนะครับเดินทางไปกลับแล้วก็แข่งกันยาวไม่เหมือนครั้งที่แล้วที่ไปเตะสนามกลางที่อุซเบย์เป็นเจ้าภาพดังนั้นสิ่งที่อิชิต้องทำเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในการเรียกตัวแต่ละรอบเนี่ยมันสามารถเรียกผู้เล่นใหม่ที่ฟอร์มดีในลีกได้หรือว่าติดตามฟอร์มมาตลอดแต่เอาเข้าแคมป์ทีมชาติเนี่ยเวลาซ้อมจะไม่มีดังนั้นทุกวันที่ต้องทำคือเรื่องของการลงรายละเอียดล้วนๆเลยสมมุติว่าถ้าเอาธีราทรมาเนี่ยจะเห็นชัดนะครับว่าธีราทรช่วยเติมเต็มในตอนนี้ได้ทันทีโอเคอนาคตธีราทรเกือบ40เล่นบอลโลกในปี 2030 เป็นไปไม่ได้แต่บางครั้งสิ่งที่อิชิสอนเนี่ยกับจังหวะในการที่จะให้เด็กๆแปบอลหรือว่าสอนการประกบตัวเนี่ยถ้าคุณลองดูจากศึกอาเซียนคัพเนี่ยมันเห็นภาพแล้วชื่นชมเขานะครับว่าเขาขยันแต่เชื่อเถอะว่าโค้ชในวัย50กว่าถ้าไปสอนเทคนิคพวกนี้เนี่ยยังไงมันก็สู้เอาผู้เล่นที่ทำได้แล้วแสดงให้รุ่นน้องเห็นดีกว่าอันเนี้ยการซ้อมมันจะไปไวและก็จะตรงตามที่อิชิต้องการคือ speed บอลต้องเร็วเสียบอลต้องกลับพื้นที่ยังไงซึ่งพวกนี้ทำได้หมดแต่ถ้าย้อนกลับไปตอนอาเซียนคัพเนี่ยสถานการณ์พวกนี้คุณทำไม่ได้หรอกครับเพราะอะไรแค่จับบอลแรกยังจับกันไม่อยู่จังหวะการเคลื่อนที่ก็ยังทับกันไปมาเหมือนไม่รู้ว่าหน้าที่ของแต่ละตำแหน่งคืออะไรซึ่งจะไปว่านักบอลก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าโค้ชเป็นคนเลือกเข้ามาดังนั้นสิ่งที่อิชิต้องสร้างทางลัดให้ตัวเขาเองทำงานง่ายขึ้นคือเรื่องพวกนี้เพราะว่านักเตะในวัย30กว่าการฟื้นตัวเนี่ยมันสู้เด็กไม่ได้หรอกแต่ระเบียบวินัยในการดูแลตัวเองมันก็เป็นตัวอย่างให้เห็นอย่างชนาธิปสารัตโอเคฟอร์มตอนนี้ของ BG อาจจะไม่ดีแต่มันไม่ได้เกิดจากฟอร์มของผู้เล่นที่ตกแต่มันเกิดจากปัญหาในการบริหารจัดการทีมภายในสนามของสโมสรที่แนวทางเขาไม่ชัดเจนกันเองไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะไม่เห็นชนาธิปเล่นแล้วพีคมากในทีมชาติตอนศึก Kings Cup ดังนั้นพวกนี้ครับมันต้องดูและประเมิน มองภาพไม่ออกซึ่งเมื่อเรียกตัวออกมาเนี่ยมันจะสะท้อนว่าอิชิคิดอะไรผมไม่รู้นะครับว่ามันจะเป็นแนวทางอย่างที่ผมคาดเดาหรือเปล่าแต่ฟุตบอลสำหรับทีมชาติชุดใหญ่เนี่ย action โค้ชที่เหมาะสมที่สุดนะครับเวลาเกมการแข่งขันมันเริ่มเนี่ยคือส่วนใหญ่จะบอกนักเตะเพียงแค่ว่าถึงเวลาในช่วงไหนที่เคยเตรียมงานกันไว้ต้องเล่นให้ได้เท่านั้นแต่ไม่ใช่ไปยืนสั่งนู่นสั่งนี่ว่าเด็กต้องขยับไปตรงนี้เคลื่อนที่ไปตรงนั้นเพราะมันหมายความว่าการซ้อมก่อนจะแข่งของคุณเด็กไม่สามารถทำได้และยังไม่เข้าใจซึ่งอันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่มากเวลาเราเจอกับคู่ต่อสู้ที่เหนือกว่าเพราะเราจะสู้เขาไม่ได้ทุกกระบวนท่าแต่ถ้าเกิดเจอคู่ต่อสู้ที่เราดูแล้วสามารถเอาชนะได้มันก็พอแก้ไขถูๆไถๆไปดังนั้นอิชิเลือกเลยนะครับว่าคุณจะสร้างทีมด้วยอนาคตแบบไหนเพราะถ้าเกิดปัจจุบันมันไม่ดีถึงแม้คุณจะเอาเด็กมากองเป็น10คนแต่ถ้าฟุตบอลมันไปไม่ถึงเป้าหมายอิชิจะอยู่ถึงวันนั้นได้ยังไงส่วนหนึ่งเรื่องบอกว่าโอ้ full team แน่นะครับใน FIFA Day รอบเดือนมีนาคมเนี่ยในมุมมองผมเนี่ยผมว่าไทยลีกเนี่ยมาเต็มพิกัดแน่แต่พวกตัวที่ไปต่างแดนทั้งเช็คสุภโชคเทเจริญศักดิ์หรือบุ๊กเอกนิษฐ์ที่เล่นในเจลีกเนี่ยหรือแม้แต่ดาวรุ่งอย่างธวัชชัยแล้วก็ชนะพัฒน์ผมคิดว่านักเตะเหล่านี้มีโอกาสนะครับที่จะไม่ได้มาช่วยทีมชาติไทยในรอบนี้ไม่ว่าจะเป็นชุดไหนก็ตามคือเราต้องประเมินก่อนว่ามันเหลือเวลาแค่3สัปดาห์เท่านั้นเจลีกเนี่ยจะเปิดฤดูกาลแล้วก็เตะไปเพียงแค่4เกมโอเคแหละเบรกให้กับโปรแกรมทีมชาติยังไงลีกเขาเบรกอยู่แล้วแต่สำหรับสโมสรการซ้อมในช่วงโปรแกรมทีมชาติมันเหมือนเป็นการ recheck แล้วก็ทบทวน concept ของทีมบางคนมาทีมชาติจากที่เคยได้โอกาสในการลงเล่นเป็นตัวจริงอาจจะโดนตัวสำรองบางคนเนี่ยแย่งตำแหน่งไปเพราะว่าในช่วงซ้อมที่นักกีฬาตัวหลักไปทีมชาติบางคนดันทำได้ดีซึ่งถ้าเกิดฝีเท้ามันไม่ได้ห่างกันมากเนี่ยโอกาสจะเอาชนะใจโค้ชมีความเป็นไปได้สูงเลยซึ่งถ้าเกิดเราจำกันได้เนี่ยธีราทรก็เคยปฏิเสธทีมชาติในการแข่งขันคัดบอลโลกที่ประเทศ UAE ในยุคของอากิระนิชิโร่แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีปัจจัยเรื่องของการเดินทางเข้าออกประเทศญี่ปุ่นก็มีการกักตัวด้วยและก็ตำแหน่งตัวจริงของธีราทรเนี่ยดูเหมือนจะยังไม่ค่อยการันตีและเขาคิดว่ามันก็มีความเสี่ยงเพราะถ้าเกิดว่าไม่การันตีตัวจริงในการเล่นเจลีกอนาคตของเขาในการเป็นนักเตะอาชีพก็มีผลและถ้าเกิดว่าไม่เล่นต่อเนื่องเขาจะมาช่วยทีมชาติแล้วพัฒนาได้ยังไงดังนั้นในมุมนี้มันก็เหมือนกับคนละเรื่องเดียวกันแค่มันต่างกันในเรื่องของช่วงเวลาดังนั้นหลายๆคนนะครับที่รับการติดต่อตอนนี้ที่อยู่เจลีกเนี่ยผมว่าโค้ชเองเขาทักทายแล้วก็ถามไปเรียบร้อยเหลือเพียงแค่ส่งหนังสือทางการไปที่สโมสรถ้าเกิดใครคิดว่าต้องการเวลาในการปรับตัวกับสโมสรใหม่ซึ่งถ้าเกิดเอาเฉพาะชุดใหญ่เนี่ยนะครับอย่างสุภโชคเนี่ยอันนี้อาจจะมาช่วยได้สบายๆเพราะว่าการเล่นกับซัปโปโรลงไปเล่นเจลีก2ด้วยเนี่ยไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วแต่อิชิอาจจะไม่เรียกมาก็ได้เพราะมองว่าเกมกับศรีลังกาไม่ได้หนักเกินไปเจริญศักดิ์วงกรกับเอกนิษฐ์อันเนี้ยเป็นเคสที่คงต้องพิจารณากันให้ดีเพราะว่าไปอยู่สโมสรใหม่ด้วยกันทั้งคู่โอเคบุ๊กมีประสบการณ์ในเจลีกอยู่แล้วลงไปเล่นเจลีก2น่าจะไม่ยากแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อผมว่าอิชิก็เข้าใจเช่นเดียวกับเจริญศักดิ์วงกรที่ไปเล่น ในลีกสูงสุดของเจลีกเป็นครั้งแรกผมว่าเท่เจองานยากกว่าทุกคนดังนั้นเนี่ยแหละครับต้องคุยกันให้ชัดเจนเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวพอมีถอนตัวแล้วสื่อสารกันไม่เข้าใจเดี๋ยวแฟนบอลก็ดราม่ากันอีกแต่ว่าในเคสของเอกนิษฐ์ผมว่าพอมันเกิดระเบิดตุ้มใหญ่ไปแล้วเนี่ยหลายคนก็กลับมาเข้าใจได้มากขึ้นนะครับว่าการที่เราส่งนักเตะไปเล่นต่างแดนเยอะๆเนี่ยมันส่งผลดีกับอนาคตยังไงมันไม่ได้ส่งผลดีกับนักเตะที่ใช้ชีวิตในปัจจุบันตอนนี้แต่คนพวกนี้ที่ไปเนี่ยมันไปรักษาพื้นที่ให้กับอนาคตต่อไปที่เราจะมีเด็กไปเล่นในเวทีเจลีกเพิ่มมากขึ้นถ้าเราได้เล่นเป็นตัวหลักเยอะขึ้นในปัจจุบันส่วนคู่แข่งในอาเซียนนะครับที่เราต้องพูดถึงกันหน่อยก็คือเวียดนามก็จะเล่นเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเหมือนเรานี่แหละเจอกับสปป.ลาวแต่ตอนนี้ก็ดูเงียบๆนะครับเหมือนกับฉลองแชมป์อาเซียนยังไม่เสร็จไม่ค่อยมี action อะไรมากมายสักเท่าไหร่เรื่องของการวางโปรแกรมว่าฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมจะเอายังไงก็ยังไม่ได้มีข่าวออกมาแต่ที่อยู่ในความสนใจของคนแน่นอนก็คือการควานหาลูกครึ่งหรือว่านักเตะที่จะมาแทนกองหน้าอย่างเหงียนซวนซอนซึ่งมีผลต่อการยกระดับทีมแน่ๆเพราะว่านอกจากเวียดนามต้องเสียไปแล้วเนี่ยนามดิ่งตอนนี้เจอปัญหาหนักเลยนะครับพอไม่มีซวนซอน3นัดแล้วไม่ชนะใครเลยและตกรอบบอลถ้วยด้วยส่วนการลุ้นแชมป์ตอนนี้ก็โดนหลายทีมไล่จี้มาอีกโอเคตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะตื่นเต้นกับการโอนสัญชาติแล้วก็หาตัวลูกครึ่งซึ่งคนที่พวกเขาคาดหวังคนต่อไปก็คือนักเตะอย่างเจสันเพนดองหรือว่าเจสันกงวิงที่ตอนนี้ในเชิงรายละเอียดคืบหน้าไปมากแล้วนะครับสำหรับดาวเตะคนนี้เนี่ยประสบการณ์ในลีกเอิงของฝรั่งเศสก็มีแล้วก็ในเมเจอร์ลีกของสหรัฐด้วยตอนนี้เป็นตัวหลักของกงอันฮานอยที่มาโน่โพกิ้งอดีตกุนซือทีมชาติไทยใช้งานอยู่ตลอดแล้วก็ให้สัมภาษณ์เหมือนเคลมเลยนะครับบอกว่ากงวิงเนี่ยจะสร้างมิติใหม่ให้กับทีมชาติเวียดนามได้อย่างแน่นอนหลังจากที่ผ่านมาทีมดูมีปัญหากับตำแหน่งนี้พอสมควรนับตั้งแต่ดอนบอลฮาวฟอร์มหลุดแล้วก็เป๋ไปไกลจนออกทะเลไปแล้วและที่สำคัญเนี่ยเจสันเนี่ยเล่นได้หลายตำแหน่งด้วยขณะที่อินโดนีเซียนะครับที่เพิ่งได้แพทริกไคลเวิร์ดเริ่มทำงานจริงจังนะครับสตาฟโค้ชที่มาใหม่ก็ถูกรับหน้าที่ให้ติดตามฟอร์มนักเตะในต่างแดนโดยเฉพาะในเนเธอร์แลนด์เป็นหลักทั้งในรายของ2ผู้ช่วยทั้งเดนดี้ลันซาร์ดแล้วก็อเล็กซ์ปาสตอร์รวมถึงตัวอื่นนะครับที่เป็นลูกเซี่ยวและก็เตรียมเข้ารับการสาบานตนเพื่อเป็นหนึ่งในนักเตะอินโดนีเซียตามกระบวนการทั้งไจโรรีโดวาลของคริสตัลพาเลซและก็อีกหลายคนนะครับที่อยู่ในการทาบทามให้มาเล่นให้กับทัพอีเหนาคือพวกเขาก็เอาจริงเอาจังกันมากนะครับเห็นบอกมีการเปลี่ยนโลโก้ของทีมชาติด้วยและก็มองโอกาสว่าอยากจะไปฟุตบอลโลกซึ่งเดือนมีนาคมนี้อินโดจะเจอกับบาเรนและก็ออสเตรเลียซึ่งเป็นเกมชี้วัดว่าจะกลับมาได้ไหมและเป็นเกมที่จะวัดว่าการเปลี่ยนชินแทยงออกเพื่อแทนที่โดยไคลเวิร์ดดีพอและถูกจริงหรือเปล่ากับเป้าหมายระยะสั้นที่เป็นความหวังยิ่งใหญ่ของพวกเขาในการไปฟุตบอลโลกเป็นทีมแรกให้ได้ในชาติอาเซียนทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐเข้าใจคนเข้าใจข่าวสะท้อนความจริงฝากกดติดตามทุกช่องทางนะครับขอบคุณมากเลยใน YouTube ตอนนี้ทะลุไป 323,000 ก็ค่อยๆขยับไปนะครับแต่จริงๆเนี่ยผมต้องการเป้าหมายปีนี้คือ 500,000 Subscribe เดี๋ยวจะพยายามทำการบ้านให้หนักขึ้นกับคอนเทนต์อื่นๆยังไงฝากให้กำลังใจกันด้วยตอนนี้กำลังก่อร่างสร้างตัววางระบบกับคอนเทนต์อื่นๆตอนนี้ก็ดูคอนเทนต์รายวันไปก่อนเดี๋ยวการกลับมาไลฟ์มีแน่นอนนะครับได้คุยกันแน่ค่ะที่ Facebook ก็เป็น community ที่เราคุยกันนะครับอาจจะขี้โม้บ้างนะครับหรือว่าเป็นมุกตลกบ้างแต่จริงๆมันคือเรื่องจริงนะครับถ้าไม่เก่งจริงไม่กล้าพูดโม้อีกแล้วนะครับส่วน TikTok ก็ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางซึ่งเดี๋ยวจะเป็นช่องทางที่ผมอยากจะปั้นแบบจริงๆจังๆในปีนี้ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปลาไปแล้วสวัสดีครับ